เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวสุนันทาสุขเกษม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านค่าย อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง สังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สำหรับบริบทโรงเรียนบ้านค่าย โรงเรียนบ้านค่าย เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีจำนวนนักเรียน สองพันห้าสิบหก คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ดิฉันทำหน้าที่ในการสอนวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ สำหรับปัญหาคือ นักเรียนขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้ นักเรียนขาดทักษะในการคิดวิเคราะห์ นักเรียนมีการติดเกม มีการใช้โทรศัพท์ ไม่เกิดประโยชน์ในการเรียนรู้ และจากสาเหตุจากปัญหาดังกล่าว ก็พบสาเหตุสืบเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนตามปกติได้ ต้องมีการใช้รูปแบบการเรียนการสอนในในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งรูปแบบออนไลน์ โรงเรียนบ้านค่าย ก็ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งรูปแบบออนไลน์ จากการสอนออนไลน์ที่ดิฉันทำหน้าที่สอนออนไลน์ ก็พบปัญหาว่านักเรียนไม่เข้าเรียน นักเรียนไม่ส่งงาน ไม่ส่งการบ้าน ไม่โต้ตอบกับครูและเพื่อนร่วมชั้นเรียน ขาดทักษะในการปฏิบัติจริง ซึ่งส่งผลให้นักเรียนขาดวินัยในการเรียน ขาดความรับผิดชอบ ขาดความกระตือรือร้นในการเรียน อีกทั้งวิชาวิทยาศาสตร์ เป็นวิชาที่จะต้องประสานความรู้และกระบวนการเพื่อสร้างองค์ความรู้ ให้นักเรียนมีทักษะในการค้นคว้าข้อมูลอย่างเหมาะสมและสร้างสรรค์ ซึ่งยากแก่การที่จะทำให้นักเรียนได้เข้าใจเนื้อหาจากการเรียนรู้แบบออนไลน์ ซึ่งมีแต่การบรรยายอย่างเดียว ซึ่งทำให้นักเรียนเบื่อหน่ายในการเรียนรู้ ไม่ตั้งใจเรียน ไม่เข้าเรียน ขาดการฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ขาดการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน และมีเมื่อมีการเปิดทำการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาที่เปิดให้นักเรียนได้มาเรียนตามปกติ ก็พบว่านักเรียนยังมีปัญหาดังกล่าวอยู่ ดิฉันได้พูดคุยกับเพื่อนครูด้วยกัน ก็พบว่าเพื่อนครูก็พบปัญหาดังกล่าวเช่นกัน จึงได้มีการจัดตั้งชุมชนการเรียนรู้แห่งวิชาชีพหรือ พี แอล ซี ของครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขึ้น เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาดังกล่าว และก็ได้ข้อสรุปว่า ครูต้องมีการริเริ่มและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้มีการคิดวิเคราะห์ ได้มีการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ได้คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น ดิฉันจึงศึกษาโครงสร้างรายวิชา โครงสร้างหลักสูตรโรงเรียนบ้านค่าย คำอธิบายรายวิชา และมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และนำความรู้ที่ได้ มาจัดทำแผนการเรียนรู้ รายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน สอง หน่วยการเรียนรู้เรื่องกระบวนการเปลี่ยนแปลงลมฟ้าอากาศ แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องปรากฏการณ์เรือนกระจก โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค Think Pair Share นำมาจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสอง ซึ่งมี ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจ ได้กระตุ้นความสนใจ และทบทวนความรู้เดิมของนักเรียน โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ซักถาม และแสดงความคิดเห็น ขั้นสำรวจและสืบค้น ได้ให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มเพื่อฝึกทักษะกระบวนการต่างๆ โดยให้นักเรียนแบ่งกลุ่มตามความสนใจ มีการแบ่งหน้าที่กันชัดเจน มีการแสดงความคิดเห็น มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มีการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติม มีการนำเสนอหน้าชั้นเรียน จากผลงานของนักเรียนที่ได้จัดกิจกรรมกลุ่ม และขั้นอธิบายและลงข้อสรุป ได้มีการลงข้อสรุปร่วมกันเกี่ยวกับสาเหตุและผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์เรือนกระจก ขั้นขยายความรู้ ได้ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นโดยการพิมพ์ข้อความผ่านทางโปรแกรมออนไลน์ Padlet และนำสิ่งที่นักเรียนได้พิมพ์ เสนอบนจอโปรเจคเตอร์เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เห็น ขั้นประเมิน ได้ให้นักเรียนทำใบงานออนไลน์ Live Worksheet เรื่องปรากฏการณ์เรือนกระจก และให้นักเรียนสร้างสื่อรณรงค์ ตามที่นักเรียนถนัดและสนใจ เพื่อสร้างความเข้าใจและลดปัญหาที่เกิดจากปรากฏการณ์เรือนกระจก จากนั้นให้นักเรียนส่งในรูปแบบออนไลน์ในโปรแกรม Google Form ซึ่งนักเรียนสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานและผลงานออกมาได้เป็นอย่างดี และจากการจัดกระบวนการเรียนรู้ ดิฉันได้ส่งเสริมให้ผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีการซักถาม แสดงความคิดเห็น มีการเสริมแรง และกระตุ้นผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการใช้สื่อที่น่าสนใจและหลากหลาย มีการสนับสนุนผู้เรียนให้ผู้เรียนได้มีทักษะการคิด วิเคราะห์ ได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ได้มีการใช้เทคโนโลยี เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการเรียนรู้ ซึ่งสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการประเมิน ผลการเรียนรู้ทางด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ สมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านเกณฑ์การประเมินทุกคน และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปสร้างองค์ความรู้ได้อย่างต่อเนื่อง และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน และหากมีสิ่งผิดพลาดประการใด ดิฉันก็ขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบพระคุณค่ะ